ฝันว่ากำลังต่อสู้กับคนร้ายหรือคู่วิวาท คำทำนาย ความฝันเช่นนี้เป็นลางบอกเหตุได้ว่า ท่านจะมีศัตรูคิดต่อสู้หรือปองร้ายท่านอยู่ แต่ทำอะไรได้ไม่รุนแรงนัก หากในฝันท่านเป็นฝ่ายชนะ ทำนายได้ว่าท่านกำลังจะหมดเคราะห์ ปราศจากซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ แต่หากในฝันท่านแพ้ ทำนายได้ว่าท่านจะมีเคราะห์ แต่จะเป็นเคราะห์เล็กๆน้อยๆไม่รุนแรง และจะได้ลาภตามมาภายหลัง ดวงความรัก คนโสดความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น ดูท่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีคู่แล้ว คุณควรระวังในเรื่องคำพูด จะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ถ้ายังไม่รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะอาจจะทำลายชีวิตคู่ขาดสะบั้นได้ง่าย ดวงการงานการเงิน คนทำงานเกี่ยวกับการประมูลแข่งขัน จะสำเร็จได้นั้น ควรเข้าหาผู้ใหญ่ จะดีช่วยเสริมดวงให้คุณได้ จะได้ลาภจากการพนัน เสี่ยงโชค โอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยครั้ง น่าจะลองเสี่ยงดูบ้าง เลขเด็ดเลขมงคล สามเก้า แปดเก้า แปดสี่สาม แปดสามเก้า สามแปดแปด